เราจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊สตัวนี้ก่อนแพ็คจัดส่งให้ลูกค้านะครับ มาดูความเรียบร้อยของงานประกอบกันก่อน พลาสติกกระดาษต่างๆแกะออกได้หมดครับ ทางร้านบากไว้ให้หมดแล้ว ตัวนี้เป็นสูตรนะครับ เดี๋ยวจะส่งไปกับเครื่องใส่ไว้ในหม้อ มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับ มอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้าน ตัวนี้สายสีดำ ปลั๊กสีดำตัวนี้เสียบโดยตรงได้เลย ไม่ต้องใช้หม้อแปลงครับ ส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ตัวนี้ไม่ใช้ก็คือไม่ต้องเสียบนะครับ ถ้าจะใช้ก็คือเสียบ ห้ามเสียบผิดขั้วสลับสีสลับขั้วเด็ดขาด ตอนนี้ทางร้านใช้เป็นตัวชาร์จแบตเตอรี่ครับ ไฟออก 12 โวลต์ ก็คือแทนการใช้แบตเตอรี่ทดสอบให้ดู เวลาใช้งานจริงๆ ก็คือเอาตัวคีบตัวนี้ครับไปคีบที่ขั้วแบตได้เลย สีแดงขั้วบวก สีดำขั้วลบ ห้ามสลับเด็ดขาด มาดูการทำงานครับ เคาะมาฝั่งนี้ 220 โวลต์ ตามสติกเกอร์ที่ติดไว้เลย ตัวนี้คือระบบไฟบ้าน mark การกวนรอบที่เหมาะสม จุดสีแดง ไฟแสดงสถานะสีเขียว ใบพัดกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ปรับกวนเร็วใช้ตอนสุดท้ายตอนหลังจากปิดแก๊สครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแตก ตรงกลางคือปิด เขามาฝั่งนี้ทำงานด้วยแบตเตอรี่ครับ ระบบทำงานแล้ว การล้างทำความสะอาด ดึงสลักตัวนี้ออกครับ แยกชุดมอเตอร์ออกได้เลย มอเตอร์เช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ตัวนี้ทางร้านรับประกันให้1ปี ถ้ามีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลยครับ ส่วนที่เหลือทั้งหมดล้างน้ำได้เลยครับ หม้อยกแล้วก็ดึง เวลาล้างก็คือล้วงล้างธรรมดาได้เลยครับ ใช้ฟองน้ำสกอตไบรท์หรือว่าฝอยเหล็กขัดได้เลย แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ หน้าตาประมาณนี้ low pressure จะไม่มีตัวปรับอะไรเพิ่มแล้วจะมีแค่นี้เอง ในคลิปจะมีบอกอีกทีหนึ่งว่าแรงดันสูงกับแรงดันต่ำต่างกันยังไงก่อนใช้งานสังเกตกันนิดนึงครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ซื้อได้ตามร้านแก๊สทั่วไปเลย เปลวไฟที่ได้ต้องเป็นสีฟ้าครับ ก่อนใช้งาน
สังเกตช่องอากาศตัวนี้นิดนึง เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ครับ ช่องอากาศตรงนี้ต้องเปิดสุดแบบนี้ อันนี้คือปิดสุด โอเค
กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดจะทำให้ดูครับ สีแก๊สจะเปลี่ยนเปลวไฟจะเป็น สีส้มทันที อันนี้อย่าเพิ่งทำครับ เซตไฟให้เป็นสีฟ้าก่อน ความแรงไฟในการทำก็คือไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ เน้นว่าไฟแรงเต็มก้นหม้อ ป๊อปคอร์นถ้าไฟอ่อนไหม้ไฟแรงไม่ไหม้ โอเคครับ